ดีกระดอมึงเนี่ย โอ้ยตาเราไถมึงดูหางเรางามงาม บักทั่วดินเรางามคัก ฮะ
น้ำมันเข้มอยู่มัน
ตี เนี่ย
เป็นน้ำมันหมดเนาะ
โอ้ บ่มีดอกผลบัดเนี่ยเบิดแล้ว เออ มีแต่สิหนาวแล้วบัดนี้ตาย พุ่นล่ะ บักทั่วดินเพิ่นงามคัก
โอ้ไม่ก็มีคน
โอ้ขยันคักโอ้ยหญ้าเม็ดเดียวก็บ่มี
ปลูกแล้ววัน
มันบ่เกิดติเจ้าคือเกิดปลูกของมันจังได
นั่น โคตรที่แล้วโคตรมันเหลียง
โอ้
เราโคตรทิม
เออ ปลูกบักทั่วดินล่ะมันถือนั่นดี ดีก็ดอเนาะนะ เอ้ยงามก็ดอกกระเดียไอ้ บักทั่วดินตางามงามมึงดู งามคักงามเนี่ย ตัวดินตาพุ่นล่ะงามก็ดอกกระเดียเอ้ยที่เราบ่อึดบ่อยากตาเนี่ย ว่าแต่ขยันปลูกตาเราทีเราบ่อึดบ่อยากเด้อเบิ่งเนี่ย เนี่ยหม่องคอกงัวคอกควายเพิ่นคอกงัวเพิ่น พุ่นล่ะ พุ่นล่ะ พุ่น ของคอกงัวเพิ่นบางนี้เพิ่นสิไถปลูกอัน บางนี้เพิ่นสิไถปลูกอันอ้อยดอกบัดเนี่ยเพิ่นสิลงอ้อยแล้วมึงดูพี่น้องเอ้ยบ่หน่อยๆไล่เด้พ่อ มึงดูเพิ่นเอารถมาไถพ่อ บ่หน่อยไล่ พ่อมึงดูพี่น้อง ตาเราสิปลูกอ้อยแล้ว เพิ่นได้สิได้อ้อยแล้วบาดเนี่ยปลูกอ้อยแล้วบัดนี้ มึงดู ปลูกอ้อยปลูกอ้อยพุ่นล่ะตาเราเอา ไถมือพ่อ บ่ต้องใส่เครื่องยากใส่คนเลยไถ <laughs> เออ <laughs> ไถสิ่ง ดีก็ด้วยเพิ่นน่ะตาเราขยัน ขยันได้พี่น้องเนี่ยขยันอีหลีตาเนี่ย มึงดู เฮ็ดเบิดปีเบิดศาสตร์เรา อยู่บ่ได้อยู่ซื่อๆบ่ได้ตาเราขยัน เออก็เฮ็ดพออยู่พอกินล่ะตารวยบ่ได้ดอกทักษิณยังรวยก็ดอกยังว่าเจ้าของบ่รวยอยู่ <laughs> มึงดูแล้วดึง หญ้าเม็ดเดียวก็บ่มีพี่น้องเอ้ยมึงดู เฮ็ดดีอีหลีว่ะ เออพุ่นน่ะ คอย ไถคอยดึงคอยดึงเด้อตา พุ่นล่ะมึงเนี่ยขยันก็ดอกกระเดีย พุ่นล่ะโอ้ย เป็นคู่โคตรโนดบัดเนี่ย เนี่ย มึงเนี่ยเดี๋ยวไปบางสี่คู่ไก่จ้ายงามก็ดอกกระเดีย ตาเราขยันขยันอีหลี ขยันเฮ็ดขยันสร้างต้นบักนาวเรา ต้นบักนาวเด้อพี่น้องเอ้ยมึงดูคนลน บักนาว มันลูกอันต้นแก่แล้วบักนาวก็ได้ มีหน่วยอยู่แต่ว่าบ่ดกปีนั้นดกกองเนียดเนียดอยู่ พุ่นล่ะ สวนผสม บักฮุงแล้วก็บ่อึดกินอึดอยาก เราขยันดี ตาน้องขยันบ่ดึงแต่ละเล็กละน้อย เคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยบ่ใส่บ่ต้องใส่ รถใส่หยังยาก
เป็นแต่สิ่งวะ
เคยเห็นใส่ไอ้ไถสิ่งบ่เนี่ยมึงดู
หญ้าก็มั่วไปหั่นล่ะ
<laughs> ดีคักดีก็เสียหญ้า <laughs> เนาะตาเนาะ
ไม่เสียค่าน้ำมันยาก
น้ำมันก็บ่ได้เสีย <laughs>
ไม่เสียค่ากาแฟ
บ่ได้เสียหญ้าพร้อม มึงดูเฮ็ดดีอีหลีมึงดู พี่น้องเคยเห็นบ่เพิ่นเอาดึง ดึงจึกจึกจึกไปดีดี
ดินทรายมันดึงไง
<laughs> ดินทรายมันดึงง่าย มันคือดินเหนียว บ่เมียพร้อมตัวล่ะ ตัวดินเรางามคือหยังเด้ ได้สุปีสุปีเราขยันยันตาขยันคือหยังนี่พ่อ ดึงไป พ่อล่ะพ่อล่ะ คอยไปคอยไป พวกตัวดินเราเป็นคู่โคโนดงามคือหยังเด้พ่อ มันอยู่ขึ้นอยู่กับคนขยัน บ่มีหญ้าจักเม็ด ฮะ
นอนอยู่ก็ไม่ได้ได้
แม่น อยู่ซื่อๆบ่เป็นแล้ว บ่มีรายได้แล้วตาจักน้อยเจ้าก็ได้กู้เห็นตัวเนี่ย จักเดือนน่ะตากู้เท่ยนึงอ่ะ
มัน3 เดือนก็
ติ
เป็นดอกแล้วก็ลงเหมือนกันย่างหัว
เป็นดอกว่าที่นั่นเริ่มเป็นดอกเลยเด้นั่น
ดอก แข้งหัวลง
โอ้ เริ่มเป็นดอก
คุณนะเจ้าเขาเจ้าน้ำแล้วคนละ
พอดีกับมากู้บักตัวดินอีกแล้วว่าติ <laughs> นี่ หญ้าขึ้นบ่ได้แล้วขยันตานั่น ขยันขยัน อายุเราว่าแม่น70 80แล้วติมาขยันก็ดอกฮะ
72
พุ่นล่ะ72 ปีเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย <laughs> ขยันอีหลี ดึงไถอันซิ่งมันเอิ้นไถซิ่ง
งานละ
ลูกก็บ่ขยันเพิ่นปานพ่อได้อเดี๋ยวนี้
โอ้งานเขาละ
ลูกเพิ่นก็ค้าขาย พ่อเพิ่นก็เฮ็ดไถซิ่งเพิ่นก็ปลูกอันนั้นอันนี้กินเป็นเกษตรกร <coughs> ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างมีข้าวยางข้าวโพดบักฮุ่งบักหอยต้นอ้อยต้นกล้วยมีเบิด ที่เราหลายๆซะแล้วตา
ไม่ใช่เมียละ
บ่มีแต่เมีย <laughs> ตาเอาหัวล่ะตาเอ้ยมีเมียสิบ่ได้เฮ็ดงาน
ตายแล้ว
เมียตายแล้ว <laughs> โอ้อ่อนซ้อน
ไปขันแล้ว
พูดล่ะเราพูดล่ะเราดึงสิ่ง ดึงไถสิ่งได้จ้าดีไถสิ่งอ้าวแค่นี้ละจ้าเด้อคลิปหน้าสิมา ถ่ายให้เบิ่งไม่ดอกธรรมชาติของบ้านเฮา ธรรมชาติของบ้านเฮาคลิปหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เป็นตะเบิ่งตะเบิ่ง จังซั่นล่ะจ้าสวัสดีจ้ากดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าเด้อ ฝากติดตามให้เด้อแม่เตือนใจ <coughs> แม่เตือนใจมักม่วนฝากติดตามเนี่ยธรรมชาติบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย